ความเป็นมากีฬาเซปักตะกร้อ ต้นกำเนิดของตะกร้อเกิดขึ้นเมื่อใด สมัยใดไม่สามารถบอกได้แน่นอน เพราะไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ อย่างไรก็ตามจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ พงศาวดารและจดหมายเหตุต่างๆ พอจะวิเคราะห์ได้ว่าตะกร้อมีมานานแล้ว ในประเทศอื่นๆ ก็เข้าใจว่าตะกร้อเกิดขึ้นในประเทศของตนเอง เพราะมีการเล่นอย่างแพร่หลายในกลุ่มแถวประเทศอาเซียน โดยก็มีชื่อเรียกแตกต่างกัน ประเทศเมียนมาเรียกว่าชินลง ประเทศลาวเรียกว่ากะต้อ ประเทศมาเลเซียเรียกว่าลากา ประเทศอินโดนีเซียเรียกว่าลาโก้ ประเทศฟิลิปปินส์เรียกว่าซีป้า ประเทศจีนเรียกว่าเต็กโก และประเทศไทยเรียกว่าตะกร้อ กีฬาเซปักตะกร้อในประเทศไทย คำว่าตะกร้อตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2525 ได้ให้คำจำกัดความเอาไว้ว่า ลูกกลมสานด้วยหวายเป็นตาสำหรับเตะ คาดว่าเข้ามาในประเทศไทยในสมัยอยุธยาตอนปลาย ในสมัยโบราณนั้นประเทศไทยมีกฎหมายและการลงโทษผู้กระทำความผิด โดยการนำเอานักโทษใส่ลงไปในสิ่งกลมๆ ที่สานด้วยหวายและให้ช้างเตะ ในพระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนาของรัชกาลที่ 2 ในบางตอนจะกล่าวถึงการเล่นตะกร้อของหนุมาน ซึ่งภาพนี้อยู่ที่วัดพระแก้ว และสิ่งที่ทำให้ทราบประวัติก็คือ ในประเทศไทยนั้นอุดมไปด้วยไม้ไผ่ หวาย คนไทยนิยมเอาหวายมาสานเป็นสิ่งของเครื่องใช้ รวมถึงการเล่นของคนในสมัยก่อน อีกทั้งประเภทของกีฬาตะกร้อในประเทศไทยก็มีหลากหลาย เช่น ตะกร้อวง ตะกร้อลอดห่วง ตะกร้อชิงธง และการแสดงตะกร้อพลิกแพลงต่างๆ วิวัฒนาการ การเล่นตะกร้อได้มีวิวัฒนาการในการเล่นมาอย่างต่อเนื่อง ในสมัยแรกๆ ก็เป็นเพียงการช่วยกันเตะลูกไม่ให้ตกถึงพื้น ต่อมาเกิดความชำนาญและหลีกหนีความจำเจ ก็ได้มีการเริ่มเล่นด้วยเข่า ศอก ไหล่ มีการจัดเพิ่มท่าให้ยากและสวยงามขึ้นตามลำดับ จากนั้นก็ตกลงวางกติกาการเล่น